บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดนิทรรศการ และเสวนาให้ความรู้แก่นักศึกษาวิชาทหาร เนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับขออนุญาตให้ท่านได้อยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันนับถอยหลังเพื่อกระทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับงานในครั้งนี้นะครับงานนิทรรศการและการเสวนาให้ความรู้เนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ และณบัดนี้นะครับ ขอนำเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการขอเชิญหมู่เชิญธงครับ และธงที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้คือธงสัญลักษณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับโดยพวกเราจะร่วมกันนับถอยหลังเพื่อให้สัญญาณท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ใส่ธงลงไปนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับงานนิทรรศการและเสวนาให้ความรู้เนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ และผู้ที่ทำหน้าที่เปิดงานในวันนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับท่านพลเอกการนาถนิกรยานนท์วันนี้เราทั้งหมด ที่รับชมอยู่ที่ห้องและทางบ้านด้วยนะครับก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ของชาติไทยของโลกไปพร้อมกันนะครับและในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตได้เรียนเชิญบุคคลสำคัญที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อรับมอบของที่ระลึกนะครับเรียนเชิญครับอาสาสมัครทหารพรานเอกสิริปักศรีนายกสมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทยนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับเรียนเชิญสิบเอกสมศักดิ์ทองมากครับท่านเป็นผู้แทนนายกสมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยครับ เรียนเชิญนะครับนาย Thanakorn Janthee ครับ ท่านเป็นผู้แทนนายกสมาคมนักรบนิรนามสามสามสามนะครับ เรียนเชิญพลเอกเทิดศักดิ์มารมนายกสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนามในพระบรมราชูปถัมภ์ และท่านพลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรครับ นายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์เรียนเชิญทั้งห้าท่านด้านบนเวทีนะครับเพื่อรับมอบของที่ระลึกนะครับ คือทางสมาคมทหารผ่านศึกทั้งห้าสมาคมเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นหน่วยงานสำคัญเป็นภาคีเครือข่ายขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนในด้านต่างๆนะครับและแน่นอนที่สุดว่างานในครั้งนี้ ก็เป็นผู้สนับสนุน อย่างดีเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับนะฮะท่านพลเอกเทิดศักดิ์มารมนายกสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนามในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านก็ให้เกียรติวันนี้มาร่วมงานด้วยขอบพระคุณท่านด้วยนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับท่านพลเอกบัณฑิตมาลาอลิสูรครับ นายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับแน่นอนนะครับว่าที่ผมได้ประกาศรายนามของแต่ละท่านเนี่ยคือท่านก็ไปร่วมรบในสงครามนั้นๆด้วยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทั้งห้าท่านได้บันทึกภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ เราจะบันทึกภาพกันสามช็อตด้วยกันสามเฟรมด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเฟรมแรกตรงนี้ก่อนนะครับ และในชุดที่สองเนี่ยนะครับก็ จะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับที่สนับสนุนการจัดแสดงนิทรรศการเพราะว่าวันนี้นอกจากการบรรยายบนเวทีแล้วด้านหลังยังมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราก็มีพันธมิตรของอพสนะครับที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลความรู้ รวมถึงพวกโบราณวัตถุต่างๆด้วยนะครับ